สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับนิมอีกครั้งค่ะในรายการใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้ค่ะนิมจะพามาทำเมนู พีนัทบัตเตอร์ฟัดจ์ ค่ะ เมนูนี้ค่ะไม่ต้องง้อเตาอบเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาทำแค่แป๊บเดียวเองค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดใครชอบความหอมของกลิ่นเนยถั่วนะคะ พลาดไม่ได้เลย ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เมนู พีนัทบัตเตอร์ฟัดจ์ ส่วนผสมส่วนที่หนึ่งค่ะ แครกเกอร์บดละเอียด เนยจืด น้ำตาลไอซิ่ง ช็อกโกแลต เนยถั่ว เกลือ และกลิ่นวานิลาค่ะ มาดูส่วนผสมส่วนที่สองกันเลยค่ะ ส่วนผสมส่วนที่สองค่ะ ซึ่งส่วนนี้ไว้สำหรับตกแต่งนะคะ ดาร์กช็อกโกแลต พิงค์ช็อกโกแลต ไวท์ช็อกโกแลต และช็อกโกแลตชิพค่ะ พร้อมแล้วมาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือทำเมนู พีนัทบัตเตอร์ฟัดจ์ กันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ตัวเนยค่ะ นิมก็เอาไปละลายในไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ อันนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะเสร็จแหละ แค่วัตถุดิบให้ครบทุกตัวก็พอนะคะ เนยละลายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของเนยถั่วค่ะนะคะ เนยถั่วมันจะมีเป็นขายสำเร็จรูปเป็นกระป๋องอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ตัวนั้นเลย นี่ค่ะ จะเหนียวหน่อยนะคะ ก็เริ่มตีนิดนึงก่อน เดี๋ยวจะตียากนะคะ ค่อยคนนะ ตีให้เนยถั่วกับเนยละลายเข้ากันนะคะโอเคค่ะ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเกลือนะคะ ใส่ลงไปเลย กลิ่นวานิลาค่ะ พอเริ่มเข้ากันทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ เพื่อไม่ให้คนยากเกินนิมจะใส่เขาทีละครึ่งก่อนนะคะ ค่อยๆคนก่อนเหมือนเดิมนะคะ พอเริ่มละลายหมดนะคะ ก็ ค่อยๆแบ่งใส่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดใครเนี่ยใส่น้ำตาลไอซิ่งเข้าไปทีเดียวเลย คนยากมากนะคะ มันจะเหนียว ค่ะ เมนูนี้รสชาติจะออกมาคล้ายๆกับเราทานช็อกโกแลตที่เป็นแท่งๆ ก็คือมันจะมีความหวานนะคะ แต่ว่า ตัวนี้จะได้ความหอมเพิ่มขึ้นของตัวเนยถั่วนะคะ ใส่ที่เหลือลงไปทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เริ่มเริ่มหนืดขึ้นแล้วนะคะ ก็ทำเมนูนี้เสร็จไม่ต้องเข้าฟิตเนสค่ะ ได้ออกกำลังกายแขนเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะเข้ากันเรียบร้อยนะคะ ตามด้วยช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตนิมก็เอาไปเข้าไมโครเวฟเหมือนกันนะคะ ให้เขาละลายตัว ใส่ลงไปทั้งหมดเลย ค่ะ ก็คนต่อค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือตัว คุกกี้นะคะที่เราบดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ บดไม่ต้องแบบละเอียดมากก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาทานจะได้เหมือนกัด เจอตัวในส่วนของความกรอบของตัวแครกเกอร์นะคะ นี่ค่ะเขาจะเป็นแบบนี้เลย ปาดลงนิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ เราจะนำใส่ถาดนะคะ โอเค นี้ก็จะเป็นถาดนะคะ ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการปูกระดาษไข เพราะว่าเวลาเอาออกจากถาดนะคะ เราจะได้ยกกระดาษไขขึ้นมา ถ้าเราไม่ปูเลยตอนยกจะยกไม่ออกนะคะ จะติดเลยนะคะ ก็จะเทเขาลงไป ค่ะ เทลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็ปาด วัตถุดิบทุกตัว นะคะ ปาดลงไปให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ เข้ามุมเหมือนเดิมนะคะ ให้ทุกด้านนะคะ ถ้าใครอยากได้เนื้อตัว พีนัทบัตเตอร์ ตรงนี้นะคะ ให้เนียนละเอียดอะค่ะ ก็ตอนเราบดพวกแครกเกอร์หรือคุกกี้อะค่ะ ก็ให้ละเอียดนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ ก็นิมจะนำตัวนี้นะคะ ไปเข้าช่อง freeze ค่ะ จะได้เร็วๆหน่อยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาแต่งเป็นรูปหน้าหมีกันค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาแต่งหน้าให้เป็นน้องหมีที่น่ารักแล้วนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เดี๋ยวนิมจะวาดหน้าหมีก่อนในการละลายช็อกโกแลตนะคะ เข้าเวฟแล้วก็ใส่ในถุงกระดาษไขนะคะ ปั้นมา ก็บีบเข้าลงมานะคะ เดี๋ยวก่อน นะคะ เสร็จแล้วก็นำช็อกโกแลตที่เป็นไว้นะคะ มาวางก็วาดนะคะ เริ่มจากจมูกก่อน นะคะ วาดลงมาค่ะ เป็นปากยิ้ม เรียบร้อยแล้วนะคะ วาดให้ดูอีกตัวหนึ่ง แล้วแต่ขนาดที่เราอยากจะได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำตัว ที่เราทำเตรียมไว้ตัว พีนัทบัตเตอร์ นะคะ มาตัดค่ะ โดยจะใช้ พิมพ์ตัวนี้เลยนะคะ ที่เป็นรูป หมีนะคะ ก็แล้วแต่เลยว่าใครอะค่ะจะมีรูปอะไรนะคะ ก็นำมาตัดได้เป็นรูปดาวรูปหัวใจก็ได้นะคะ แต่วันนี้นี่จะใช้เป็นรูปหมี ก็ตัดลงไปตรงๆเลยนะคะอ่าปึ๊บ ตัวที่หนึ่ง ปึ๊บ ตัวที่สอง ถ้าเกิดเขายังนิ่มอยู่อาจจะต้องระวังนิดนึงตอนยกนะคะ ตัวที่มันไม่พอดีอะค่ะ ตรงส่วนที่เหลือค่ะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ มาอัดใส่พิมพ์แล้วก็ตัดใหม่ได้นะคะ นี่เราก็จะใช้เฉพาะตัวที่เราจะใช้เท่านั้นก็คือเป็นหมีเท่านั้นก่อนนะคะ ก็ค่อยๆเปลี่ยนยกจากถาด ลงมานะคะ นิมจะแกะเฉพาะตัวที่นิมจะใช้ นะคะ เพราะว่ามันยังนิ่มค่ะ นิมยังไม่กล้ายกตัวหมีของนิมออกมา ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละนะคะ ก็เลยขอยกอันที่ไม่ใช้ดีกว่า <laughs> เพื่อความปลอดภัยของหมีน้อยค่ะ จริงๆด้วยค่อนข้างนิ่มนะคะ โอเค ได้ครบแล้วนะคะ ก็เราจะทำการติดตัวจมูกนะคะ แล้วก็ตานะคะ นี่มีทำไว้เรียบร้อยแล้วอีก สองสาม อันเนาะ เดี๋ยวจะติดลงไปเลย ขออนุญาตวางก่อน เวลาเราจะติดหน้าเขานะคะ ก็คือวางลงไปเลยเนี่ยมันจะไม่อยู่นะคะ เราจะต้องใช้ตัวช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ เป็นตัวเชื่อมนะคะ ก็ใส่นิด นะคะ แตะลงไปเฉยๆนะคะ ว่าเยอะเกิน ประมาณนี้นะคะ ถ้าเยอะเกินมันจะปิ้นโดนเลอะเทอะออกมาไม่สวยนะคะ แล้วก็วางลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ น่ารักไหม อันนี้ก็เป็นหน้าบึ้งนะคะ เหมือนโกรธใครมา ก็อันนี้มียิ้มบ้างค่ะ ใส่เหมือนเดิมตรงนี้เลยค่ะ อ่า มาค่ะสามตัวนะคะ ตัวที่สามแล้วนะ ก็เลือกหน้าที่เราชอบนะคะ ก็วาดไว้หลายๆแบบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ เหลือตาค่ะ เราก็นำตัวช็อกโกแลตชิพค่ะ มาติดเป็นตาได้เลยนะคะ กดเขาลงไปได้เลย เพราะว่าตอนนี้จริงๆยังนิ่มอยู่ ไม่ต้องใช้ตัวช็อกโกแลตเชื่อมนะคะ พยายามเลือกด้วยค่ะ บางทีตัวช็อกโกแลตชิพก็ไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวตาจะออกมาไม่เท่ากันเนาะ อันนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำแก้มกันค่ะ เราอยากได้สีชมพูนะคะ แต้มเป็นแก้มก็คือเป็นพิงค์ช็อกโกแลตหรือช็อกโกแลตสีชมพูนั่นเองนะคะ จุดได้เลยนะคะ แล้วแต่แบบที่เราชอบ แก้มหมีสุขภาพดีนะคะ แก้มสีชมพู นี่เลย โอเคนะคะ อนุญาตหมุนนิดนึงนะคะ ไม่ทัน โอเค ถ้าเริ่มแข็งแล้วเขาจะเริ่มวาดยากแล้วค่ะ วาดลงไป นะคะ ที่เหลือนะคะ ก็ จุดๆไปก็ได้ค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวนิมขออนุญาตไปทำให้เสร็จแล้วก็ไปจัดจานเสิร์ฟแล้วมาดูกันค่ะว่าออกมาจะหน้าตายังไงนะคะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู Peanut Butter Fudge นะคะ เมนูง่ายแสนง่ายนะคะ เพราะว่าไม่ต้องพึ่งเตาอบด้วย แล้วก็ใช้เวลาทำแป๊บเดียวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เมนูน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ food travel dot t v ค่ะสำหรับวันนี้นิมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย